สวัสดีครับ หงจ้วนสือนะครับฝรั่งชลบุรี สนใจติดต่อสอบถาม 086-3515353 หลังจากเราทดลองปลูก เป็นเวลา2 เดือนนะครับให้ผล งานออกมาได้ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรให้เราชื่นชมบ้างนะครับ เห็นไหมครับ หงจ้วนสือ นี่2 เดือน มี ผลออกมาแล้วนะครับหลังจากนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็สามารถเก็บลูกได้นะครับ นี่คือต้นที่1นะครับก็มี ออกลูก ออกดอกอยู่นะครับ2 ตำแหน่ง อันนี้ตำแหน่งที่2ต้นที่1ต้นที่2ต้นที่2ยังมีแต่ใบอยู่ ต้นนี้เขาจะอยู่ในร่มนิดนึงเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องแสงไม่พอเขาอาจจะออกลูกไม่ดีฝรั่งเป็นไม้ชอบแสงนะครับเพราะฉะนั้นควรจะปลูกที่ มีแสงหน่อยนะครับ ได้มา1 ดอกจริงๆแล้ว เขาจะออกเป็นคู่นะครับคู่หนึ่งก็2 ดอก นะครับ ต้นที่3นี่ ต้นนี้ก็โชว์ผลงานหน่อย1 ดอก2 ดอก กำลังผลิบาน2 ดอกแล้ว มีข้างใต้อีกอ้าว3 ดอกนี่ต้นนี้ต้นน้อย3 ดอกนะต้นนี้สวยงามหน่อย1 ดอก2 ดอก3 ดอกใบบัง3 ดอก4 ดอก5 ดอก6 ดอก7 ดอก ต้นนี้มีทั้งหมด7 ดอก เยอะสุดเลยนะนับมาต้นต่อไป ต้นนี้1 ดอกกำลังตูมยังไม่บานนะครับแต่ก็มี นี่ที่กำลังเพิ่งออก2 3มีทั้งหมด3 ดอกต้นนี้3 ดอกต้น ที่6 1 ดอก2 ดอก แล้วก็3 ดอก ตอนนี้รู้สึกจะอยู่ที่3 ดอกเยอะ ไม่ใช่เยอะคือมาตรฐาน3 ดอก แล้วก็มีต้นนู้นที่เยอะหน่อย6-7 ดอกนะครับ อันนี้คือต้นที่ อาการไม่ดีนะครับอาการไม่ดี ก็มีต้นนี้ออกมา นี่1ดอก2ดอก3ดอกอันนี้เป็นลูกแล้ว อันนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็จะได้เก็บ3ดอก มี3ดอก อันนี้มาจากคนละร้านกันนะคนละสายพันธุ์ ไม่รู้มันเป็นเพราะว่าเขา เสียบยอดด้วยหรือเปล่ามันก็เลย การเจริญเติบโตดีปกตินะครับ มีบางต้นที่มันไม่ดี ต้นนี้มีดอกเดียว นะครับมีดอกเดียว แต่ว่าการเจริญเติบโตก็ปกติดีนะครับ มีเชื้อราบ้างเล็กน้อย เชื้อรามันเข้าทำลายตั้งแต่ตอนเขายังเล็กๆผมก็ฉีดยาไปแล้วเรียบร้อยก็ เขาก็หยุดการเจริญเติบโตของเชื้อราแต่ว่าใบใหม่ออกมาก็จะเขียวปกติไม่มีเชื้อราเชื้อราคงจะตายไปแล้วนะครับ แต่ว่า ต้นพันธุ์มาจากสองสถานที่นะครับมาจาก NP Garden แล้วก็ ชมพูพันไม้นะครับ สอง NP นี่เขาเป็นเสียบยอด ซึ่งผมในความคิดผมนะการปลูกไม้เสียบยอด ไม่ค่อยเจริญเติบโตหรือว่าเลี้ยงยากนะครับ ถ้าให้ดีควรจะเป็นทาบกิ่งกับกิ่งตอน เพราะว่าทาบกิ่งกับกิ่งตอนเนี่ยเป็นไม้ที่คล้ายๆว่ากิ่งเขาเจริญเติบโตออกมางอกงามแข็งแรงแล้ว แล้วเรานำมาทาบมันก็เลยสามารถจะ ต่อสู้ได้ดีกว่าแล้วก็ เจริญเติบโตได้ไวกว่า ส่วนกิ่งเสียบยอดเนี่ยเขาตัดยอดมาเต็มที่ก็ประมาณสัก1 คืบหรือว่า ไม่เกิน20 เซน นะครับเขาก็มาเสียบซึ่งผมว่ายอดมัน การเจริญเติบโตมันอาจจะยากกว่าการดูแลยากกว่า ถ้าเกิดจะแนะนำให้ สมาชิกหรือคนที่สนใจอยากจะปลูกเนี่ยผมแนะนำให้พยายามใช้กิ่งตอนกับกิ่งทาบกิ่งนะครับให้ความยาวอย่างน้อยสัก 40-50 เซนไปเลยโอกาสที่เราจะ ปลูกเลี้ยงแล้วรอดได้ง่ายแล้วก็เจริญเติบโตดีแล้วก็ให้ผลผลิตไว นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น เสียบยอดราคาอาจจะถูกบางคนแต่จริงๆก็ไม่ถูกหรอกก็มันทำง่ายเขาว่า ในชาวเกษตรที่ทำกันนะเขาว่ามันทำง่าย แล้วก็ได้จำนวนเยอะอย่างที่ยอดงอกออกมาแค่คืบเดียวเขาก็ตัดไปเสียบแล้วอย่างเงี้ย คือต้นไม้บางทีมันชะงักการเจริญเติบโตมันก็ทำให้ ไม่ให้ผลผลิตแล้วก็การดูแลยากก็อาจจะแคะแกนหรือตายไปเลยก็ได้นะครับ ก็ผมไม่สำหรับผมแล้วไม่แนะนำแต่คนอื่นไม่รู้นะครับเพราะว่าในความคิดผมเจอประสบการณ์แบบนี้ผมก็เลย ยกเลิกการใช้พวกเสียบยอดไปเลยว่าเอาแต่ทาบกิ่งก่อ ตอนอย่างเดียวนะผลไม้ไม้ผลทุกชนิดเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะฝรั่ง นะครับแนะนำให้เอาแบบนี้ของผมก็มีประสบการณ์จากมะนาวอีกที่ทำการเสียบยอดเนี่ย ปลูกมา มะนาว6 เดือนต้น อยู่แค่คืบเดียวหรือว่า ฟุตเดียวแต่ผมตอนเองเนี่ย ใช้เวลาประมาณเท่ากันแต่ต้นผมเนี่ยยาวไปถึง50 เซนถึง1 เมตรได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็แนะนำเพื่อนๆสมาชิกหรือคนสนใจทุกคนให้เลือกเหมือนผมดีกว่านะครับจากประสบการณ์ก็คือ การเลือกกิ่งตอนกับกิ่ง ทาบกิ่งนะครับสำหรับสวนเราจะมีแต่กิ่งตอนนะครับเราจะไม่มีทาบกิ่งเพราะเราไม่ได้ชำนาญในเรื่องทาบกิ่งแล้วก็เสียบยอดเราก็เลยไม่ทำนะ เราจะตอนขายอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับหงจ้วนสือฝรั่งชลบุรี นะครับเข้าไปดูในเพจก็ได้นะครับ ลองพิมพ์หาดู ถ้าไม่งั้นก็โทรมา 086-3515353 ก็ยินดีให้คำปรึกษา รายละเอียดของฝรั่งทุกขั้นตอนนะครับ ก็จากประสบการณ์จริงที่เราได้ทำเองนะครับเราก็จะได้ความรู้ จาก ที่สวนที่เราลงดินก็มีนะครับไม่ใช่ว่าเราปลูกแต่ในตะกร้าอย่างเดียว ที่เราลงดินอ่ะผลผลิตจะดีกว่าในตะกร้า แต่ถ้าเกิดคนที่อยู่บ้านหลังเล็กๆไม่มีพื้นที่มากเนี่ยหรือว่าไม่มีดินเลยมีแต่ปูนเนี่ย ถ้าเราไม่ก่ออิฐขึ้นทำเป็น รางสำหรับปลูกก็จะไม่สามารถจะปลูกได้แล้วก็ใช้วิธีการปลูกในตะกร้า แต่ต้องถ้าเกิดฝรั่งมันต้นค่อนข้างขนาดใหญ่อยู่ นะครับแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะก็เท่าๆกับมะนาว ก็ควรจะใช้กระถางเบอร์ใหญ่สุดอ่ะดีที่สุดนะครับเบอร์ใหญ่สุดก็เบอร์0เบอร์1แต่ของผมเนี่ยผมใช้เบอร์2เพราะว่าพื้นที่มันเล็กแต่ถ้าเกิดเราปลูกแค่ต้นเดียวไว้กินเนี่ย จัดชุดใหญ่เลยเบอร์0เบอร์1ไปเลย นะครับ ก็แนะนำสมาชิกแค่นี้วันนี้นะครับแล้วก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาในเพจหรือว่า ใน YouTube ใน Facebook ในเบอร์โทรศัพท์ก็ 086-3515353 มีทั้งมะนาวแล้วก็ฝรั่งนะครับแต่ คลิปนี้เราจะเป็นฝรั่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมะนาวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับทุกคน